สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ตาจะมาเปิดคลิปอาหารเช้าอยู่ที่บ้าน โฮมสเตย์เนาะ วันนี้จะมาเปิดคลิปอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน อาหารเช้าของเรานะคะ เดี๋ยวพี่ตาจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรมั่งเนาะ อาหารเช้าของวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางต่อว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ทุกคนบอกว่า เพื่อน FC ใหม่ FC เก่าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะ เราจะโฟกัสอาหารเช้าจะให้ดูมีอะไรมั่งเนาะ นี่ค่ะอาหารเช้าเราวันนี้ก็มีแค่นี้นะ อาหารเช้าพระเอกของเรา พี่ลาเซ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาหารเช้าของเรานะครับทุกคนเจ้าค่ะ นะ มีแค่นี้แหละมาก้า แซนด์วิช ขนมนก อาหารนก แล้วก็ไข่ต้มกับนี่เนาะ น้ำส้ม มากินด้วยกันนะครับ FC พี่ตา เราจะเห็นไหมเนาะเราได้กดหรือยัง โอ้ยกดแล้ว เค้กขี้ตาสักหน่อยค่ะทุกคน ตอนเช้านี่8:30 8 โมงยังไม่ครึ่งนะคะทุกคน โยเกิร์ต อร่อยอยู่ โฮมสเตย์นี่มีประมาณสัก20กว่าห้องนะครับ เป็นห้องใครห้องมันนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าห้อง ไม่ใช่ห้องส่วนรวมนะครับ ห้องใครห้องมัน
Disken där inne, rakt fram på den där.
มีห้องละ2คนกับ3คน
Den här.
มันก็อร่อยอยู่ ผมจะพาชมบรรยากาศของทุกคน ว่า เดี๋ยว เหมือนเก่าเนาะทุกคนเนาะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งทุกคนมาถึงทะเลแล้ว แต่ทะเลสวีเดนไม่มีคนค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ มีแต่โขดหินกับพี่ตา ไม่มีคนเลยคนไปไหนหมดก็ไม่รู้ตัวเองเพื่อนๆ FC ของพี่ตา คนเขาไม่มาเรามาคนเดียว <laughs> พี่น้องเจ้าขามีเสียงลมทะเลหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ใครอยู่นั่นเอ่ย วิ่งกันหน่อยสิ นี่ค่ะพี่น้องเจ้าขาเดี๋ยวเรือจะออกมาตรงนู้น คิดว่านะถ้าเรือ ทะเลไม่มีทะเลทะเลไม่มีคน ทะเลมันไม่น่าเที่ยวน่าอาบหรอกพี่น้องเจ้าค่ะมัน จะมาหาคณะทะเลคงไม่เจอแล้วพี่น้องนะ มันไม่มีเจ้าค่ะ วิวสวยไหมคะ นี่ค่ะวิวทะเลเห็นไหมนะมีแต่โขดหินพี่น้องเจ้าค่ะทะเลสวีเดนไม่มี ที่เล่นน้ำเจ้าค่ะ นี่ค่ะ มีแต่ปลาโลมาเกยตื้นทุกคนอ๋อไม่มีทะเลเลย มาแล้วทะเล คงไม่ล้มนะ มาชุดเก่าอีกแล้วนะทุกคนเจ้าขาพวก ชุดเก่าชุดเดิมเพิ่มเติมที่ว่าสวยงามอลังการของเรา ลมมันแรงเนาะ ลมทะเลก็มีแค่นี้ค่ะทุกคนเจ้าขา โอ้ยเดี๋ยวลมแรงพัดอันนี้ล้มหมดอ่ะ เราเอ้ยอุตส่าห์ระบบลำบันมาหา วิวก็สวยอยู่นะทุกคน นี่ค่ะ วิวสวยงามอยู่ค่ะ แต่ลมจะแรงหน่อยเนาะ นี่ค่ะ พระอภัยมณี ไม่ใช่สิที่เป่าปี่ชื่ออะไรนะไม่ใช่นางยักษ์นางยักษ์อยู่นี่ พระสังเหรอไม่ใช่ไม่รู้ ตอนนั้นเป็นสังทองไปแล้วเนาะไม่ใช่พระสังเนาะ พี่น้องมันไม่มีทะเลก็ นี่ค่ะ มีอยู่แค่นี้แหละ ที่อาบแดดก็ไม่มีที่เล่นน้ำก็ไม่มี มันต้องไปเกาะ อันนั้นเนาะนี่แค่มาเซิร์ฟๆเฉยๆมาเซิร์ฟๆทะเลเฉยๆนะทุกคนเดี๋ยวอีก คลิปต่อไปจะเจอเราไปที่ทะเลนะ ไปที่ทะเลที่ว่าเล่นน้ำได้เนาะอันนี้มันแค่มาเซิร์ฟๆปลายๆมันเฉยๆนะพี่น้องเจ้าค่ะ เนาะ ตามไปอีกนะครับว่าพี่ตาจะ พาไปทำอะไรมั่งนะวันนี้ วิวสวยมากค่ะทุกคนสองข้างทางมีแม่น้ำด้วย พี่น้องถ่ายวิวสองข้างทางให้ FC ดูนะคะ จะสวยขนาดไหนหรือว่าชอบหรือไม่ชอบนะพี่น้องวิวสวยมากครับพี่ตาว่าวิวสวยจริงๆ360องศาสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะสองฝั่งน้ำ นี่ค่ะแล้วก็เดินต่างตรงกลางนะคะสันเขื่อนไม่ใช่เขื่อนเป็นน้ำทะเลนะคะทุกคนวิวสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องมาพักกินข้าว เที่ยงอีกแล้วนะทุกคนเปลี่ยนชุดแล้วนะคะทุกคนมา ข้าวเหนียวเราเหลือเมื่อวานเราไม่ได้จะกินได้เปล่าก็กินได้ก็กินเนาะกินไม่ได้แต่มีอาหารไทยด้วยนะตรงนั้นเขาขายอาหารไทย เราอยากกินข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวแข็งๆอ่ะเพราะมันแข็งเกินพี่น้องกินไม่ได้หรอกเนาะ แต่ก็อยากกินครับทุกคนเจ้าขาแต่มันแข็งแล้วอ่ะ มากินสลัดดีกว่าเนาะ มากินสลัดดีกว่า ขยะเราไปทิ้งในรถ ไม่ได้ไปนั่งกินร้านอาหารหรอกพี่น้องเจ้าค่ะมัน เราเดินทางเนาะมันเสียเวลานะทุกคนเนาะ ไปซื้ออาหารง่ายๆกินดีกว่า ง่ายที่สุดคือสลัดนี่แหละทุกคน เรา เวลาไปนั่งร้านอาหารก็ถ่ายคลิปก็ไม่ค่อยได้ แบบธรรมชาติเนาะ จากหลังก็คือวิว ข้างถนนคนเจ้าขา อร่อยไหมคะ
อืม
เดินไทยโอสถลมเสด็จสุดได้เงี้ยเนาะไทยได้สลังเนาะ มีอาหารไทยด้วยพี่น้อง เทคเอาท์มันก็ ไม่ค่อยถูกปากหรอก ข้างหน้ามีน้ำนะทุกคน ตรงคลอง อร่อย มาชิคกี้
อืมอืม
อีกัว
อ่ะ
เชิด
อ่ะ โอเค
ทำไม
อืม
อาหารเก่าไม่อยากกิน พี่ตาเก็บกินอาหารเก่าจนอ้วนพี่น้อง พี่น้องจะพาไปดูเดือนะเดินมาแล้วค่ะ เดือกำลังแล่นมาทุกคน ตรงนี้มันมีที่นั่งสาธารณะนะคล้ายๆสวนหย่อมบ้านเราเนี่ย ใครจะแวะมานั่งตรงนี้ก็ได้ทุกคนเพื่อน วิวสวยค่ะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะพี่น้องตอนเย็นอยู่ติดอะเขาซ่อมอะไรไม่รู้ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวตามพี่ตาไปเรื่อยๆนะคะ พี่ตามีอะไรเซอร์ไพรส์เนาะ ทุกคนวิวก็สวยอยู่นะคะ ทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ มาพระเอกมากอดหน่อยสิ พระเอกมากอดหน่อยสิพระเอกของเรา กอดหน่อยสิรักกันมากตอนอยู่แบบนี้ฮะ หน้ากล้องนี่รักกันจริงๆหลังกล้องทะเลาะกันตลอด ทะเลาะกัน นี่ค่ะทุกคนวิวก็สวยนะ แต่ตรงนี้ ตรงนี้จะมีร้านอาหารไทยขายเมื่อก่อนไม่มีสนามกอล์ฟนะ ไม่ได้มาตรงนี้5 ปีแล้วนะทุกคนเจ้าค่ะ แต่วิวสวยมากเลย นะตามไปดูว่าพี่ตาจะพาไปไหนต่อนะคะทุกคนเจ้าค่ะ พี่น้องมาถึงที่ทะเลแล้วค่ะทุกคน ไม่มีคนเลยค่ะ น้ำมันก็ดีอยู่นะน้ำทะเลนะมันแบบทะเลแบบ ริมพังนะไม่ใช่ทะเลจ๋า ก็มีชายหาดมีของเด็กเล่นอยู่นะทุกคนนี่พระเอกพระเอกพระเอก พระเอกของเรื่องอยู่นี่ค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ นางกำลังเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไร เนี่ยทะเลสวีเดนแบบนี้ทุกคนเจ้าค่ะไม่เหมือนทะเลเมืองไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็มาจบกันที่ทะเลนะคะ เพราะว่าทะเลสวีเดนก็ไม่มีอะไรมากมายนะทุกคนนะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะทุกคน คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะเจอกันคลิปหน้านะคะพี่ตาจะพาไปไหนก็ตามไปดูนะคะสวัสดีค่ะปลานึ่งบ๊วยนะคะทุกคนปลานิ่